กันอีกแล้วครับ Golf Family เพิ่มมาอีก 4 ชีวิตนะครับ
Den Biergarten ist das, oder?
Ja. Da war ich noch nie.
Nee, doch, da kommt jetzt dahinter.
Ja, da weiß ich schon, wo ich hinkomme, aber da kommt dann zurück. Ja, zurückgestellt, ja, ich habe das schon so gemacht, dass keiner reingeht. Ja, jetzt da vorne und dann zurück, nicht?
Geht doch bestimmt links rein, oder?
Wir gehen gerade.
เจออะไรเมื่อกี้ เจอกบ กบหรือคางคก <laughs> กบฝรั่ง <laughs> มีไข่กบด้วย ดูไข่เขาสิคะไข่กบ โอ้โห ใหญ่มาก
Ja, weil die
โอ้เดินเล่นเจอกบตัวเบ้อเลย นี่กบเหรอ
Das ist schon groß.
โอ้กบฝรั่ง
Ob der ist gar kein Kopf. Ein Frosch.
Was?
Was, ein Frosch?
ย่า
Ah, komm. Die muss Zigarette rauchen lassen. Das hat früher am Weiher gemacht. Das reicht.
Hier, Mama, spring auf die andere Seite, dann kannst du ihn holen.
Ja, den Frosch, den hätte ich gekriegt,
Ja?
wenn ich auf der anderen Seite wäre.
Ja.
Hopp, zeigen. Hopp.
Das ist nicht so wie bei uns.
Wow, super. Ui, ja. <laughs>
Mein Gott. Jacke dreckig.
เอาเร็วเขาทำยังไงทำให้ดูหน่อย โอ้โหเขาทำแบบนี้เหรอ
จะเริ่มเป็นยูทูบเบอร์ก็ต้องมีผิดมีถูกนิดๆตื่นเต้นนิดนึง
เออ ตื่นกล้องใช่ไหม พูดไม่ค่อยออก พูดผิดพูดถูก
พูดไม่ค่อยออกถูกต้องแล้วครับ
นี่บรรยากาศ เขาเรียกทะเลสาบเหรอ
ทะเลสาบ
ก็จะมีสนามเด็กเล่น
Geh spielen.
นี่นะคะ เขาก็เล่นกันอยู่ข้างล่าง
วายพอแล้วลูก ไปเล่นไปครับ เดี๋ยวกลับบ้านแล้ว
นี่บรรยากาศธรรมชาติแถวรอบๆบ้านใช่ไหมครับ คนนี้ชื่ออะไรครับ พาคิงคร
หาคี
ั บ วาเลนติโนครับ
โอ้ย
เออจะอึกด้วย
เลย
วาเลนตินี่ปรายา คนเนี้ย กินใหญ่เลย ทานอะไรคะ ทานเค้ก อันทาลิซ่าค่ะ ทาลิซ่าค่ะ โอเค ใครอยากมาเที่ยวก็มาเที่ยวได้นะคะ แถวๆนี้ ใช่ไหมนางงาม บ๊ายบายกัน บายครับบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ
Bye.
มาเที่ยวกันนะคะ summer มาเที่ยวกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย